เฮ้ย มีทางมานั่งตรงนี้หน่อยมาถ่ายรูปหน่อย
อ่ะอ่ะ
นั่งนั่งข้างๆกัน
เฮ้ย กลัวกลัวจะร่วง ร่วงตายละได้อย่างเงี้ยร่วงได้ไง
เอาทำเป็นว่ารักกันน่ะ สมมุติว่ารักกัน
เอ้ยยิ่งร่วงเลยป้าขยับมาสิ นี่เข้า
ล้อเป็นตุ๊ดเลย
เอาไหวดิ อันเนี้ย อันเนี้ยเหมือนจริง
เราได้แล้วเรามีลูกสาวแล้ว
ไม่เสียงนกแก้วแตก
เรามีน้องสาวแล้วเว้ย เอามืออย่างนี้ด้วยเอ้ย
ไม่เอา
<laughs>
เดี๋ยวทำคราวนี้จะกลายเป็นกระเทยสุด
โอ้ยนี่รถถังมาแล้วรถถัง
เอา
รถถังลุย
ก็พี่ไว้อ้าวช้าก็โดนตรงมาตีแทนหรอก ไอ้เท้าไม่มีทางเข้า เล่นไงแล้วตาของจริงอ่ะ
มีตังค์ไหมกินสับปะรดไหม อ่ะเตรียมตัวภาพนิ่ง